สวัสดีครับกลากาฟิวครับผม กำลังสิออก มาแล้วไปเลยว่าบ่ดิ บางลาบ่ได้เรียนแล้วบ่ครับ เรียนกศนบ่อ้าวข่าวดีเด้อพี่น้องเอ้ยข่าวดีสำหรับแม่แม่พี่พี่ๆอ่าจะได้พ่อบักหล่ากาฟิวทุกเวทีของหมอลำใจเกินร้อยเพราะว่าบักหลาสิเรียนกศนเอา ดีแล้วล่ะลูกมันแม่แม่ก็เรียนกศน เขามีโอกาสก็ต้องคว้าโอกาสไว้ก่อน เอาโอกาสไว้มีโอกาสเรียนเขากะเขียนเป็นอ่านได้ละละ ก็ตอนช่วงนี้ก็หาเงินเอาลูกเนาะ พอมาให้บักกำลังใจบักหล่ากาฟิวเด้อทุกงานทุกเวทีหมอลำใจเกินร้อย ก็จะเจอพระโอรสน้อยกาฟิวของเราเสมอนะครับ อันนี้เตรียมตัวออกล่อง ออกฟ้อนมองมองมอง มองมองมองสายตาแรจ้อง มาแล้ว รอแล้วน้องคณิงนะคะ คณิงกระทาออกแล้วแล้วก็กำลังโชว์ปิด เพลงสุดท้ายนะคะอ่าพี่เอกอ่านมาแล้วครับ เขาจะเฮ็ดหนาอีหยัง ทำหน้าหล่อๆไม่ได้หรอ
มัน
ทำหน้าหล่อๆไม่หรอ
คันคันเฮ็ดหนารอมันบ่ได้ใส่ความสามารถไหม
บอก
ว่ามันมันลอยแล้ว
มันมีแบบ ขี้เดียดนี่ อ้าวมาแล้วนกจ๋ามาแล้วจ้านกจ๋า
ชุดนี้สวยมากเลยนะ
สวยไหม เอาไหม <laughs>
แล้วสิหาว่าข่อยเฮ็ดแบบ
ก็เลยสิลง อันนี้โจกจ๋า อันนี้นกจ๋า
นี่นกเข้าเนี่ย